สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าพารามิเตอร์ INVERTER DELTA รุ่น MS300 ครับ ซึ่งพารามิเตอร์จะอยู่ที่พารามิเตอร์ 00.20 วิธีการตั้งค่าพารามิเตอร์ ให้กดไปที่ปุ่ม Enter หนึ่งครั้งจะได้เลขกรุ๊ปหน้าเป็น 00 จากนั้นให้กด Enter อีกหนึ่งครั้ง จะได้พารามิเตอร์ที่ 00.00 ให้เลื่อนไปที่พารามิเตอร์ 00.20 หลังจากนั้นกด Enter หนึ่งครั้ง ค่าตอนนี้จะเป็นค่าจากค่าโรงงาน ซึ่งจะเป็น0ซึ่งเป็นการปรับ speed จากปุ่ม up down ลองดูนะครับ จะเห็นได้ว่าจะปรับ speed จากปุ่มขึ้นลงครับ เดี๋ยวเราลอง run นะครับ ครับเราลด speed ครับ จะเห็นเลยว่าครับ speed จะค่อยๆลดลงนะครับ ถ้าจะเพิ่ม speed ก็กดปุ่มขึ้นบนครับ ครับ speed จะค่อยๆขึ้นนะครับ